ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปหาคุณตาสุขนะคะเด้อคุณตาสุขถือเลข4งวดซ้อนนะคะ กับบ่รู้ว่าที่มาที่ไปเพิ่นได้มาจังใดนะคะได้ยินข่าวว่าบางครั้งเพิ่นก็ฝันเอาบางครั้งก็หลานบอก หลายๆอย่างประกอบกันเพิ่นก็ถือนะคะถือ4งวดซ้อนงวดนี้งวดที่หานะคะได้ยินว่า เพิ่นฝันว่าเขาว่าเลขออกคือเก่านะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าเขาว่าเลขออก59นะคะเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ถืองวดนี้ก็ฝันว่าเลขออกคือเก่าแล้วก็ หลายๆอย่างประกอบกันไปฟังคุณตาสุขน้ำกันนะคะ ว่าเพิ่นฝันว่าเขาว่าเลขออกออกโตใดนะคะ บอกไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อคุณตาสุขเป็นคนบ่สู่กล้องนะคะเพิ่นบ่คอยอยากให้ถ่ายหน้าเพิ่นปานใดนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่แพงเลขนะคะเขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันเพิ่นฝันว่าเขาบอกว่าเลขออกออกตัวใดไปฟังน้ำกันเลยค่ะ น้องเอ้ยพ่อใหญ่สุกเลี้ยงงัวถือเลข4งวดเลี้ยนกันเอางัวบัดยางมาหากล้อง ยายสุก คือได้ยินว่าอีหยังก็เขาเฮียนเจ้า เออพ่อนะพี่น้อง แย่ว่าสั่น พ่อใหญ่สุกเนี่ย
ไปโรงพยาบาลเลขที่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านเลขที่ยายสุกนะคะ
บ่เห็นบ่เห็นมันเจ้าเขาเอาออก
เขาจะเอาออก มัน 100 ปีที่หนมันเคยเขาเฮียนเจ้าอยู่บ่
เขามี ผมขนาดนี้มันเล่นเราพวกตู
บ่ได้ยินข่าวว่ายายสุกถือเลข4งวดเอาเลขมาแต่ไส
อยู่มาครับอยู่วัดนะอยู่อ่างนะ
อยู่วัดอยู่อ่าง เพิ่นไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยงัวสองตัวนี่ราคาบ่มันแต่200,000พุ่นติ
อ๋อ
เห็นบ่ งัวงามงัวงาม ฝันบ่งวดนี่
มันตั้งฝันว่า
ฝันแน่อันนั้นอันแน่ประกอบกันติที่ถือกนี่ถือก4งวดนี่ทั้งความฝันทั้งเลขอยู่อ่างน้ำมนต์ ทั้งเลขหลานบอกมันบ่ค่ะถ้าหนูจับใจความบ่ผิดหลายๆอย่างประกอบกัน แต่ว่างวดนี้มีในใจบ่ ว่าสิซื้อตัวใด
หรือว่าสิซื้อ46มันมีจักหน่อยอยู่46
46ก็มาแต่ไส
อยู่ว่านี่ละ ฝันนี่ละ
ที่รอนี่ละ
อ๋อฝันได้46มัน
โอ้ยยายสุขฝันได้เป็นโตบ่ ฝันว่าจังใดเว้าให้หลานฟังนำแหน่
ฝันว่ามัน ออกเลข46ซั่นดอก
ฝันว่าเลขออก46เอาผู้ใดล่ะว่าเลขออกบนหัวล่าง
ครับถึงว่าจะเลขออก46ว่าซั่นก็เลยว่าซั่น
เราอันเลขเฮียนนี่สิซื้อบ่ได้ยินว่าแง่แลนเขาเฮียนเฮียนเนี่ยเฮียนยายสุกนี่เป็น
บ้านที่79
บ้านเลขที่79ตัวเดียว อ๋อ ป้ากับเจ้าถืองวดที่หาก็คือเนี่ยเนาะ
อืมถือที่เรางวดที่หาก็ถือ
<laughs> ยายสุกว่าถืออยู่สองงวดที่หาแต่ว่ายายใจยายสุกว่าสิซื้อ46กับ79นี่บ่ค่ะ
อืม
เลขเฮี้ยนกับเลขฝัน ฝันว่าเขาเจ้าว่าเลขออกข้างล่างข้างบนก็
แล้วคนนี้จะว่าเรียกออกเลยว่าอันนั้น
บ่รู้ว่าล่างข้างบนแต่ว่าเขาเจ้าว่าเลขออกแล้วมันบ่ค่ะ เลขออกแล้วเลขออก46ยายสุกเคยฝันจังซี่เลขมันตีลังกาเป็นเก้าบ่
ตัวหันพันว่าเรียกออกหาเก้ามันก็ตรงพอดีเนี่ย
เอ้า
ว่ารู้หาเรียกออกแล้วหาเก้าว่าแม่มันจุดหาอยู่บัตรนี้
นี่หันมากันน่ะ เจ้าฝันว่าเลขออก59ถึงงวดว่าหันเอามันก็ออกอีหลีเจ้าคือบ่ซื้อหลายๆซั่น
อืม ง้อเขาบอกว่าย้ายมันนั่นทั้งมันอัน
นี่เลขอ่านอัน ฝันมื้อใดหลานบ่ได้มาถามนะ เอา ฝันว่าเลขออก 59บัดออกอีหลี
อืม อืม
เอาเว้าแต่เสียดายแต่พี่น้องบัดงวดนี้ฝันว่าเลขออก
ที่หก
46อันนี้สุกเพิ่นอย่าว่าเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่ค่อยสู่กล้องปานใด <laughs> เพิ่นอยากอายออกกล้องเพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ดีอยากอายเขา <laughs> ว่างวดที่ผ่านมานี่ฝันว่าเขาเจ้าว่าเลขออก59ก็ออกตรงๆมันบ่ค่ะ เพิ่นก็ได้บ่หลายได้จัก4-5 หมื่นมันบ่ยายสุก <laughs> เพิ่นบ่อยากสู่กล้องนะคะ ได้บ่หลายหรอกค่ะ แต่ว่างวดนี้สิเอาหลายปานใดเนาะนี่เนาะ
โอ้ยพ่อได้ใส่ที่ต้น
พอได้ใส่เนาะพอได้ทำบุญเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาฝันว่าเขาเจ้าว่าเลขออก59งวดนี้ยายสุกกับฝันว่าเขาเจ้าว่าเลขออก46นะคะ แต่ว่าในฝันเขาเจ้าบ่ว่าบอก บ่ได้บอกว่าออกบนหรือออกล่างบ่พ่อใหญ่
อืม
บ่บอกเลย ว่าบนมาล่างนะคะ ไปเอาไปเลี้ยงกินหญ้ากลับมาแล้วก็ยังมากินเฟี้ยงอีก มันเพราะมันอ้วนน่ะเนาะ ได้ขายปีละจักเที่ยนี่
เมื่อหัวจะขายสองเที่ยสามเที่ย
ขาย2-3เที่ย ได้กำไรดีเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
งัวเพิ่นก็งามๆได้กินหัวอาหารบ่
บ่มากินด้วยเช่น
ให้กินแต่หญ้ากับเฟี้ยง คือผิวดีแท้ แต่เก่าไอ้งัวผิวสวยๆจังซี่เขาเจ้าว่ากินหัวอาหารบ่แม่นบ่พ่อใหญ่
อืม นี่ไม่กินด้วยเชี่ยที่หรอ
บ่ มันคืองามแท้งัวเจ้าอาบน้ำให้มันบ่
บอกว่าขนาดก็จะ
เอาขนาดน้ำบ่อาบก็งามเนาะเก่งมาลอยอยู่พี่น้องมึงนะงัวเพิ่นแหม ผิวงามงามปานว่ากินหัวอาหารปานอาบน้ำให้ แต่ว่าเลขแง่เขาเฮียนนี่บ่เคยเข้ามันบ่พ่อใหญ่
เฮ้ยพวกนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็เล่นอยู่แล้วหนีว่าเท่าเนี่ย
มันเข้าไปนี่ก็ไล่ออกมามันบ่
อืม
ตาบ้านเลขที่น่ะ79 ก็บ่ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไปลองเบิ่งอย่างตาม
ลองเบิ่งเป็นแค่แนวทางพ่อใหญ่ว่าเพื่อถามมันถือกงวดที่ผ่านมานี่ก็ฝันว่าเลขออก59เลขออก59นะคะงวดนี้เพิ่นฝันว่า เขาเจ้าว่าเลขออกแล้วออก46นะคะ แต่ว่างูไอ้ แง่แลนเขาเฮี้ยนเพิ่นบ้านเลขที่กับ79นะคะ ใหญ่ว่าเอาไปแนวเอาไปล่องเบิ่งเครือทามันถือเป็นแค่แนวทางนะคะนนทิยาค่ะ มาเล่นน้ำเพิ่นมาถามเพิ่นเห็นเพิ่นถือ4งวดเลี้ยนกัน คันถืองวดนี้ก็สิเป็นงวดที่หาเนาะพ่อใหญ่ ถือหลายงวดแล้วมีทุนสิบ่ซื้อหลายมันยังติบัดในงวดนี้
โอ้ยพ่อได้ฟังเลยฮะ
<laughs> พ่อใหญ่เราก็เป็นคนบ่ค่อย ซื้อหลายแล้วก็เด้อเพิ่นซื้อพอได้ฟังพอได้รุ่นนะคะ ซื้อเป็นแค่แนวทาง งวดที่หา ส่วนมากเลขพ่อใหญ่ซื้อนี่ก็บ่หลายโตได้อเนาะ ซื้องวดละโตสองโตบ่ซื้อหลายคู่ พ่อใหญ่ฝันว่ามันออกยามใดมันก็ออกมันบ่พ่อใหญ่ แต่ว่าโดนๆฝันบ่ค่ะ
มันโดนแล้วฝัน
โดนๆยังฝันบ่ฝันดูมันบ่
บ่
เพิ่นบ่ค่อยสู่กล้องอย่าว่าเพิ่นเด้อค่ะเด้อ พ่อใหญ่เราเป็นคนเว้าบ่เสียงดังนะคะนนทิยาเว้าหลายก็ โดนๆจังฝัน ฝันหน่อยๆนะคะ งัวเพิ่นงัวแม่กับลูก เอาพ่อใหญ่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปบัดนี้
บ่ว่าท่าน
บ่ทันได้จักใบบ่
บ่
46กับ79นี่บ่ทันได้จักใบ คิดว่าสิซื้อบ่ลอตเตอรี่
ซื้ออยู่ผม
ซื้อสนับสนุนรัฐบาลอยู่เนาะ
อืม
ท่านได้ไว้ท่านเพิ่นบ่ทันมาขายให้แม่นบ่ค่ะ
บ่
พ่อใหญ่เราก็ว่าแล้วสิซื้ออยู่นะคะ ลอตเตอรี่ โดนๆฝันว่ามันออกที่มันก็ออกทุกเที่ยมันบ่พ่อใหญ่
อืม
เพิ่นก็มีแต่อื้ออื้อนะคะเพิ่นบ่สู่กล้องอย่าว่าเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็บ่แพงเลขที่ว่าเพิ่นอยากอายออกกล้อง <laughs> เพิ่นฝันงวดที่ผ่านมาว่าเขาว่าเลขออก59นะคะ มันก็ออก59อีหลี วันนี้เพิ่นฝันว่าเขาเจ้าว่ามันออก46นะคะมันจะออกบ่ออกเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ ว่าจะ ใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ในคลิปนี้ก็สิมีเลข46กับเลข79นะคะนนทิยาก็สรุปเลยนะคะ ในเลขของพอสุกนี่นะคะเพิ่นฝันว่าเลขออกแล้วนะคะเพิ่นถือ4งวดซ้อนนะคะงวดนี้เฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าจะ ใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ในคลิปนี้มีเลข46กับเลข79นะคะ อาจจะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะเด้อ46 46 64 79 97นี่นะคะ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิซื้อลอตเตอรี่อยู่นะคะ เพิ่นบ่ทันได้ได้ลอตเตอรี่จักใบนะคะ คอยติดตามนำกันว่าเพิ่นจะถืกอีกบ่งวดที่ 5 นะคะ ของคุณตาสุข เพิ่นก็ถืกบ่หลาย บ่เกิน 4-5 หมื่น มันบ่พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ลาวบ่เป็นคนซื้อหลายเด้อค่ะเด้อ อย่างถืกก็บ่เกิน 50,000 นะคะ บ่ซื้อหลายเกินนั่น ซื้อพอได้ลุ้นนะคะ อ้าว อันงัวกินหญ้าอยู่นี่ก็เป็นเงินถืกเลขมันบ่นี่ <laughs> พ่อใหญ่ ซื้องัวไว้นี่ก็เป็นถืกเลขมันบ่ ถืกแต่ละงวดสองงวดแล้วซื้องัวมาเลี้ยงนะคะ นะคะ ในคลิปนี้ก็มีเลข 46 กับ 79 เด้อค่ะเด้อ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โชคโชคหมานหมานค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ